เอาไข่ผ่านว่า
ตอนนี้บ่าวนุก็กลับมาแล้วเด้อค่ะ มาเมืองเด้อว่าเพิ่นจะได้ปลาหลายบ่ บ่าวนุมาแย่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง เพิ่นจะไปซิดเบ็ดอีกแล้วค่ะ เพิ่นมาแย่ไข่มดแดงเดี๋ยวพาเขาไปเมืองข้างในเด้อจ้ะ อ๋อ ออกมาแล้ว ได้บ่ <laughs> กำลังส่องหาหังอยู่ค่ะ
น้ำฝน อันนี้ทางนี้เขาให้น้ำฝน
บานุว่าหนาฝนเอ่อไข่มดแดงนะคะ จะเห็นหังหน่อยๆว่าซั่นค่ะ
แม่น
ตรงเมืองนี่ดีว่าซั่น
เอาเข้าไปเลย
อ่ะ ไปข้างในเลยจ้ะ
ถามว่าได้หรอมันก็ได้อยู่หรอวะ
ได้อยู่แต่บ่หลายแม่นบ่
เออก็พอได้อยู่หรอก
จะมีบ่เนาะค่ะ กอยางหักเลย ฝนตกพายุเข้าตอนช่วงที่แล้วนะคะ เขามาข้างในแล้วบ่มีค่ะ ออกมาแล้ว มาเมืองเด้อค่ะ ว่าจะได้บ่ เอาลงเข้ากัน
นะ นี่คือเตะ
ก็ได้อยู่เนาะ เป็นไข่ผักเนาะก็ขันบ่หลาย
อืม ว่า
นะคะ เป็นไข่ผักแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ จะเอาไข่ผักเนี่ยค่ะ ไปสิดเบ็ดเนาะ
อืม
ปลากินดีค่ะ ตอนนี้บ่าวนุเพิ่นก็ออกไปซิดเบ็ดแล้วเนาะค่ะเฮาบ่ได้ไปค่ะมื้อนี้เฝ้าเถียงค่ะ เดี๋ยวรอมึงเด้อค่ะว่าเพิ่นจะได้กลับมาบ่เนาะ มองซิดเบ็ดก็อยู่เลยสวนเฮาไปนิดนึงค่ะ อีกสวนนึงเลยลงไปอีกก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ ย่างไปเอาค่ะ ตอนนี้บ่าวนุก็กลับมาแล้วเด้อค่ะ มาเมืองเด้อว่าเพิ่นจะได้ปลาหลายบ่ เอาว่าห้องใส่แล้ว
อืม
นี่ก็คือปลาของเฮาเด้อจ้าหมานเด้อจ้ามื้อนี้ อ่าปลาที่ได้ก็จะมีปลากดจ้า ปลากดว่าเป็นปลากดเด้อ <laughs> ปลากดปลาขาวแล้วก็อ่าปลาเค็งเนาะปลาเค็งก็ได้ แล้วก็มีอ่าอีกระปูน้ำค่ะพี่น้องปลาสะแยงก็มีเด้อน่ะ ปลารวมจ้ะปลารวม เอามาทอดปลากันจ้า ปลาที่บ่าวนุได้มาเราก็มาคั่วแล้วก็มาหมักเกลือค่ะ มาขอดเกล็ดออกแล้วก็หมักเกลือไว้ค่ะ บ่ได้ตากแดดเลยค่ะ เพราะว่าจะเอามาทอดกินข้าวแลงเลยค่ะมื้อนี้ เราก็ใส่ปลาเลยจ้า ทอดแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆค่ะ หายังบ่ได้ก็กินอันนั้นล่ะค่ะ แบบเราใช้ชีวิตแบบง่ายๆไหม ลองใช้ชีวิตแบบนี้เบิ่งก็สองปีก็อยู่ได้อยู่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า ปลาทอดจากธรรมชาติที่เราหามาได้เนาะค่ะเพื่อนๆ เอามาทอดกินค่ะ กรอบๆจ้า มาเด้อจ้า มากินปลาทอดนำกันแซ่บๆจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ จะลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า